ที่ประชุมอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทครับคุณผู้ชมครับได้นัดประชุมนะฮะครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาผลการประชุมนะครับก็ได้มีการออกหลักเกณฑ์นะฮะผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทไว้ 3 แนวทางในน้องแตง
ค่ะ
พร้อมทั้งสิปรับรัศมีจากการใช้เงินที่เฮาเคยฮู้ๆกัน
คือ
คือจาก 4 กิโลนะฮะ
ค่ะ
มาเป็นใส่ในพื้นที่อำเภอของแต่ละอำเภอสมมุติว่าพี่โออยู่อำเภอยางชุมน้อยพี่โอกะใส่จ่ายอยู่ในอำเภอยางชุมน้อย
อืมค่ะ ค่ะ
ออกไปใช้จ่ายนอกพื้นที่บ่ได้นะฮะตอนนี้ปรับเปลี่ยนไปแล้วครับจาก
ค่ะ
4 กิโลเป็นในพื้นที่ของอำเภอที่เฮาอยู่อำเภอนั้นๆนั่นเองนะครับสำหรับนายกรัฐมนตรีนะฮะเพิ่นก็เน้นย้ำนะครับว่าการใช้จ่ายเงินแบบเดียวงวดเดียวคือให้เลย
อืม
10,000 บาท
อ๋อ คือให้เลยงวดเดียว
เป็นก้อนไปเลย
ค่ะ
สิเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีกว่านั่นเองนะครับทางด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงการคลังนะครับเพิ่นก็กล่าวภายหลังที่เพิ่นได้เป็นประธานในการประชุมอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทที่ถูกจัดขึ้นเป็นเทื่อที่ 2 ในวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยนายจุลพันธ์เพิ่นก็ได้บอกนะครับว่าที่ประชุมนะครับได้พากันหารือแล้วในหลายประเด็นซึ่งมีเรื่องที่ได้ข้อสรุปและก็ยังบ่ทันได้ข้อสรุปนะครับโดยเฉพาะเรื่องกลุ่มเป้าหมายที่สิเข้าโครงการนี้นะครับผมอาจสิถูกตัดสิทธิ์ไปนะฮะกับคำว่าคนรวย
ค่ะ ค่ะ มีการตัดสิทธิ์นำ
ตัดสิทธิ์คนรวยออกแบบใดล่ะจังสิเอิ้นว่าคนรวยแบบนี้เพิ่นก็ได้มีการประชุมในเรื่องนี้นะครับและเบื้องต้นฮะก็ได้มีแนวทาง3แนวทาง 3แนวทางที่ว่านี่มีหยังนะครับน้องแตง
ค่ะ ค่ะ 3 แนวทางนะคะ ก็คือแนวทางที่ 1 นี่เพิ่นสิใช้เกณฑ์การตัดกลุ่มคนที่มีรายได้เกิน 25,000 บาทเด้ค่ะ ต่อเดือนนี่ หรือว่ามีเงินฝากในบัญชีนี่เกิน 100,000 บาท
ครับ
ออกไปนะคะ เพราะว่าหากใช้แนวทางนี้สิเหลือคนที่เข้าร่วมโครงการประมาณ 43 ล้านคน และก็สิมีการใช้งบประมาณ 430,000 ล้านบาท และก็สำหรับแนวทางที่ 2 ค่ะพี่โอ เพิ่นสิใช้เกณฑ์การตัดกลุ่มรายได้เกิน
ครับ
50,000 บาทต่อเดือน หรือมีเงินฝากในบัญชีเกิน 500,000 บาท สำหรับแนวทางนี้หากเป็นแนวทางนี้นะคะสิเหลือคนที่เข้าร่วมโครงการเพิ่มมาเป็น 49 ล้านคน จากมหัน
ครับ
43 ได้จากแนวทางที่ 1
เพิ่มมาเป็น 49
แม่นเป็น 49 ล้านคน
ครับ
และก็จะใส่งบประมาณ 490,000 ล้านบาท และก็แนวทางสุดท้ายค่ะ คือจะให้สิทธิ์เฉพาะกลุ่มยากไร้กลุ่มนี้สิมีอยู่ประมาณ 15-16 ล้านคน
ครับ
โดยจะมีการใส่งบประมาณอยู่ที่ 160,000 ล้านบาทค่ะ
และอีกหนึ่งประเด็นครับน้องแตงครับนั่นก็คือรัศมีในการใส่จ่ายนะครับทางคณะอนุกรรมการเพิ่นก็ได้มีข้อสรุปเด้นะฮะอย่างที่พี่โอได้บอกไปเมื่อตะกี้นะครับว่าสิมีนะครับผู้ได้รับสิทธิ์เนี่ยก็สิสามารถใส่ภายในรัศมีของอำเภอนั้นๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เช่นน้องแตงอยู่อำเภอเมืองอุบลราชธานี
ค่ะ
แตงก็ต้องใส่แค่อยู่ในอำเภอเมืองอุบลราชธานีสิออกไปใส่ไปหาหมู่อยู่อำเภอกันทล่มแล้วไปใส่อยู่กันทล่มบ่ได้เด้
เขตอำเภอเมือง ค่ะ
พร้อมทั้งอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัดออกไปแล้วนะครับเปลี่ยนจากรัศมี4กิโลมาเป็นภายในอำเภอใส่ในอำเภอของเจ้าของนั่นๆนั่นเองนะครับและอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับในการที่คืนเงินนะครับสำหรับร้านค้านี่ต้องอยู่ในระบบภาษี3ประเภทครับได้แก่ภาษีแวตนะครับพร้อมทั้งภาษีนิติบุคคลและกับภาษีเงินได้ของบุคคลธรรมดาครับ เบื้องต้นครับคุณผู้ชมครับทางรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงการคลังครับเพิ่นก็ได้บอกว่าสำหรับการยืนยันตัวตนเงินดิจิทัลนะครับต้องดำเนินการตามกฎหมายของธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งผู้ที่เคยใช้สิทธิ์นี่นะครับผมกับโครงการรัฐที่ผ่านมานะฮะผ่านแอปต่างๆบ่จำเป็นต้องยืนยันตัวตนซ้ำเด้
ค่ะ
นะฮะส่วนคนที่เข้าร่วมกับโครงการรัฐมาก่อนนะครับผมต้อง ผู้ใดที่บ่เคยเข้าร่วมโครงการรัฐมาก่อนนะฮะขออภัยครับต้องเพิ่นบอกว่าต้องยืนยันตัวตนก่อนเพื่อขอรับสิทธิ์นะครับในส่วนของร้านค้าต้องผ่านการเข้าร่วมโครงการนะครับเปิดทั้งเป็นบุคคลธรรมดานิติบุคคลกองทุนหมู่บ้านพร้อมทั้งวิสาหกิจชุมชนรวมทั้งสินค้านะครับทั้งอุปโภคบริโภคนะครับสำหรับผู้ที่บ่เคยเข้าร่วมโครงการ
ผู้ใดบ่เคยเข้าร่วม ค่ะ
อยากรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทต้องยืนยันตัวตนก่อนนั่นเองนะครับ
ค่ะแล้วเงินที่สินำมาใส่ในโครงการนี้มาจากไสเดี๋ยวสิบอกคุณผู้ชมนะคะตอนนี้ค่ะยังบ่ทันมีข้อสรุปเพราะว่ามีหลายทางเลือกแฮงแต่ว่าโจทย์ของการคิดนโยบายจะใส่งบประมาณแผ่นดินเนี่ยเป็นหลักนะคะ
ครับ อ๋อใส่งบประมาณแผ่นดินนะฮะ
ค่ะโดยจะต้องผ่านพรบงบประมาณประจำปีก่อนค่ะ
อืม
แล้วไผสิเป็นผู้รับลูกต่อในโครงการนี้หลังจากทุกอย่างพร้อมแล้วทางคณะอนุกรรมการนะคะเพิ่นก็ได้มีการกำหนดผู้ติดตามผู้ดำเนินการระบบในโครงการนะคะโดยได้มอบหมายให้สมาคมธนาคารของรัฐนี่ไปดำเนินการพิจารณาในรายละเอียด
เอ๊ะธนาคารหยังนอ
ธนาคารกรุงไทยค่ะเป็นของรัฐนะ
โอ้นะฮะ
โดยได้ข้อสรุปว่าสิมอบหมายให้กับธนาคารกรุงไทยที่บอกไปนี่ค่ะเป็นผู้พัฒนาระบบ
ครับ
เนื่องจากเพิ่นนี่เป็นหน่วยงานที่มีความพร้อมและก็มีประสบการณ์ในการพัฒนาแอปพลิเคชัน
ครับ
ของรัฐโดยส่วนค่าใช้จ่ายในการพัฒนาระบบนี้เพิ่นยืนยันได้ค่ะว่าบ่แม่นตัวเลข 12,000 ล้านบาทเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
อันคือมีกระแสตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนะฮะว่า
ค่ะ
รัฐบาลชุดของนายกนนิดเนี่ยฮะก็สิไปใช้เงิน 12,000 ล้านบาทแล้วเอาไปเฮ็ดระบบแอปพลิเคชัน
ค่ะเป็นเฮ็ดระบบแอปพลิเคชันแต่เพิ่นยืนยันว่าบ่แม่นค่ะ
ก็สามารถที่สิ บ่แม่น แล้วนะฮะ
ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะเพิ่นก็ยังบอกอีกว่าผลจากการประชุมของคณะอนุกรรมการทั้งในประเด็นที่ได้ข้อสรุปและก็ยังบ่ทันได้ข้อสรุปนี่
ครับ
ทั้งเบิดนี่สิส่งให้คณะกรรมการชุดใหญ่ที่มีทางนายกรัฐมนตรีนี่เป็นประธานพิจารณาตัดสินใจและก็คาดว่าจะมีการนัดประชุมในสัปดาห์หน้าอีกต่อไปนะคะ
ทางด้านนายกรัฐมนตรีนะครับผมนายเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับประกาศให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวได้น้องแตง
ค่ะ
ว่าขณะนี้กำลังหาคำจำกัดความอยู่เด้ ว่าพร้อมทางให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนำนะครับว่าคนรวยนี่คืออีหยัง
ค่ะ
หลักเกณฑ์แบบใดจังสิเอิ้นว่าคนรวย
อืม
คนที่จนนี่มันคืออีหยังหลักเกณฑ์คำว่าคนจนเนี่ยมันคืออีหยังเนี่ยเพิ่นกำลังหารือกับเรื่องนี้อยู่นะครับพร้อมทั้งคนระดับกลางแบบใดจังสิเอิ้นว่าคนระดับกลางพร้อมทั้งคนระดับกลางนี่สิมีสิทธิ์ได้ใช้เงิน
ค่ะ
10,000 บ่ คนจนได้ใช้แท้แน่นอน แต่คนกลางนี่สิได้ใช้บ่เนี่ย เฮามาเดี๋ยวสิมีการเว้าอีกเทื่อนึง พร้อมทั้งคนรวยแบบใดล่ะเขาเอิ้นว่ารวย พอรวยแล้วนี่เขาสิตัดสิทธิ์ออกเด้ เพราะว่าเอาเงินส่วนคนรวยที่ต้องใช้นะมาให้คนจนนั่นเองนะครับ ก็สิมีการปรับเงื่อนไขนะครับในส่วนของคนรวยนะฮะ ต้องมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึง โดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเพิ่นก็บอกว่ารับฟังทุกคนอยู่แล้วนะครับ และก็เพิ่นก็สินำไปปรับหม่องนี้นะฮะ พร้อมทั้งกำลังหาคำจำกัดความอยู่นะครับ และความเหมาะสม พร้อมทั้งให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย พร้อมทั้งน้อมรับคำแนะนำนะครับจากผู้ว่าการการธนาคารแห่งประเทศไทยว่าควรที่จะเจาะจงไปกลุ่มใดมากที่สุดนะครับพร้อมทั้งบางส่วนนี่ที่บ่เดือดร้อนก็บ่ต้องรับเงินนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นนะคะ ที่มีหลายส่วนมีข้อเสนอที่ขอให้รัฐบาลนี่ทบทวนการจ่ายเงินนี่เป็น 3 งวดแทนงวดเดียวบ่ สินำมาพิจารณาบ่
ครับ
ทางด้านท่านนายกรัฐมนตรีนี่เพิ่นก็ได้บอกว่าได้พิจารณาคงจ่ายรวดเดียว เพราะว่าอยากให้หยังคือที่จ่ายงวดเดียวเพราะว่าอยากให้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจเทื่อเดียว แล้วก็เม็ดเงินมันใหญ่ สิเฮ็ดให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เห็นได้ชัดเจนค่ะ